วุ่นวายไปหมดนะ ดูเด็กแสบนะ ดูมัน เอาออกมาหมดก็ไม่ได้นะกัดกันอีก นู่นไอ้พูม่าเคี้ยวอะไรนะ เคี้ยวอะไรนะ ดูมัน อร่อยปะ ค่าอาหารนี่หมดโอ้โห ซื้อยกกระสอบมาทั้งหมดเท่าไหร่ อะไรวะ อาหารนกเขาใหญ่ก็ยกกระสอบก็20 โลทานตะวัน20ทานตะวัน30 โล แล้วก็อะไร millet 25 โล ก็อะไรอีกวะ อาหารรวมนะธัญพืชรวม แล้วก็ผลไม้อัดเม็ด เลี้ยงเยอะ อันนี้แค่ในห้องนะ basic basic นะ อันนั้น พวกลูกป้อนนะ ยังไม่แยกเข้าคู่นะ ไอ้พวกนี้ก็ ไอ้นั่นลูกป้อนเพิ่งโตไอ้พวกนี้โดนกัดนะ เราต้องแยกมา ไอ้นี่ก็เด็กดื้อนะ ไอ้ข้างล่างก็ green cheek cinnamon ไอ้เพื่อนมันสองตัวนะมันไข่ กกไข่อยู่เลยไม่อยากให้ไปกวนมันกัดไอ้ชาลีตายนะ กัด yellow side ตายไปตัวหนึ่งอะ ห่วงไข่ นู่นนะกรงนู้นก็อีกัวน่านะวุ่นวายไปหมดนะ แมงป่องอยู่กลางมังล่างนะ ข้างในนู้นก็ลูกเม่นนะ แล้วก็ sun conure กับเหลือเบิร์ดไม่ขอบตา ดูดูดู วุ่นวายไปหมดฮะ นี่แค่ในห้องนอนนะ ห้องโถงก็มีอีกนะอันนั้นห้องโถงจะเป็นพวก forpus แล้วก็ green cheek yellow side กับอันนี้ที่เป็นพ่อแม่นกกกไข่อยู่นะฟักมาแล้ว แล้วก็ในครัว หน้าบ้าน แล้วก็ ไปของหน้าบ้านอย่างเงี้ย หน้าบ้านแล้วมีกระรอกมี sugar มีเลิฟเบิร์ด มีอะไรมีเม่น มีตะภาพมีเต่า มี cockatiel มีพ่อแม่เลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาอีกสองคู่นะ เยอะไปหมดนะ อาหารเดือนเดือนหนึ่งอะ 6-7 พันนะ ยกกระสอบอย่างเดียวเลย ดูมัน ไอเนี่ยชอบเล่นอาหารเนี่ย ไอเด็กดื้อเนี่ย ชอบเล่นอาหารเขี่ยอาหารเล่นนะทิ้งไปว่าเล่นนะ เราก็ ไม่เอามาให้กินนะมันเลอะนู่นเลอะนี่ทิ้งเลยอะ